เมื่อถึงเดือนหกของทุกปี ดินแดนอีสานจะคึกคักไปด้วยเสียงเพลง รำเซิงและเสียงจุดบั้งไฟที่ดังสนั่นนี่คือเทศกาลบุญบั้งไฟ ประเพณีสำคัญที่มีทั้งความเชื่อความสนุกและสีสัน อย่างแท้จริง บุญบั้งไฟหรือที่ชาวอีสานเรียกกันว่าฮีตเดือนหก เป็นหนึ่งในประเพณีอันเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนมีรากฐานลึกซึ้งจากความเชื่อโบราณเกี่ยวกับพญาแถน ซึ่งเป็นเทพผู้ปกครองสวรรค์และเป็นผู้บันดาลฝนตามความเชื่อของคนอีสานในอดีตกาล ตามตำนานพื้นบ้านเล่าว่าหากถึงช่วงต้นฤดูฝนแล้วชาวบ้านไม่จัดพิธีจุดบั้งไฟขึ้นสู่ท้องฟ้าพญาแถนจะไม่รับรู้ว่าโลกมนุษย์ต้องการฝนส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรเช่นข้าวปลาผักและอาหารต่างๆไม่อุดมสมบูรณ์เกิดความแห้งแล้งขาดแคลนน้ำทำให้การดำรงชีวิตของชาวบ้านยากลำบาก ด้วยเหตุนี้ชาวบ้านจึงร่วมแรงร่วมใจกันจัดพิธีแห่บั้งไฟอย่างยิ่งใหญ่ทั้งการตกแต่งขบวนแห่การละเล่นพื้นบ้านและการจุดบั้งไฟขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการบอกกล่าวต่อพญาแถนว่าถึงเวลาแล้วที่ควรประทานฝนลงมายังผืนแผ่นดินอีกทั้งยังถือเป็นการแสดงความเคารพต่อเทพเจ้าบนสวรรค์เป็นการเชื่อมโยงความเชื่อวิถีชีวิตและความสามัคคีของคนในชุมชนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น งานบุญบั้งไฟจึงไม่ใช่เพียงแค่การละเล่นเพื่อความสนุกสนานหากแต่เป็นพิธีกรรมที่สะท้อนถึงความศรัทธาในธรรมชาติความผูกพันกับดินฟ้าและวิถีวัฒนธรรมของชาวอีสานที่สืบทอดมาอย่างยาวนาน บั้งไฟคือจรวดโบราณที่สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยใช้ไม้ไผ่เป็นโครงสร้างหลักและบรรจุดินปืนลงไปเป็นเชื้อเพลิงเพื่อสร้างแรงดันให้บั้งไฟพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า บั้งไฟมีหลากหลายขนาดตั้งแต่บั้งไฟน้อย และบั้งไฟกลางไปจนถึงบั้งไฟล้าน ซึ่งเป็นบั้งไฟขนาดใหญ่ที่สุด มีพลังแรงดันมหาศาลจนสามารถทะยานขึ้นสูงเหนือหมู่บ้านและทิ้งควันขาวไว้เป็นทางยาวบนท้องฟ้าอย่างน่าตื่นตะลึง ก่อนการจุดบั้งไฟจึงจะมีพิธีแห่บั้งไฟที่เต็มไปด้วยความสนุกสนานและสีสัน ขบวนแห่จะเคลื่อนไปรอบหมู่บ้านหรือในตัวเมือง โดยมีทั้งรถขบวนที่ตกแต่งอย่างวิจิตร การแสดงดนตรีพื้นบ้านเช่นแคนกลองยาวและหมอลำ ผู้ร่วมขบวนแห่แต่งกายด้วยชุดประจำถิ่น และชุดแฟนซีหลากหลายสไตล์พร้อมเต้นรำกันอย่างครื้นเครงตลอดเส้นทาง สะท้อนถึงพลังของความสามัคคีและความสุขร่วมกันของผู้คนในชุมชน นอกจากนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ในงานบุญบั้งไฟก็คือ การแข่งขันจุดบั้งไฟซึ่งมักมีการตัดสินว่าบั้งไฟของหมู่บ้านใดจะขึ้นสูงที่สุดหรือลอยอยู่ในอากาศได้นานที่สุดการแข่งขันนี้สร้างความสนุกสนานและความตื่นเต้นให้กับผู้ชมทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยว แม้ว่าบุญบั้งไฟจะเป็นงานประเพณีที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความคึกคักและสีสันจากขบวนแห่ การละเล่นและการแสดงต่างๆ แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งงานบุญนี้ยังฝังแน่นไปด้วยความเชื่อความศรัทธา และจิตวิญญาณลึกซึ้งของชาวบ้านที่สืบทอดกันมายาวนาน สำหรับชาวอีสานบั้งไฟไม่ได้เป็นเพียงแค่ดินปืนในกระบอกไม้ไผ่ หากแต่เป็นสื่อกลางที่เชื่อมโยงโลกของมนุษย์กับโลกของเทพเจ้า โดยเฉพาะกับพญาแถน เทพแห่งฝนซึ่งประทับอยู่บนสวรรค์การจุดบั้งไฟขึ้นสู่ฟ้า จึงเป็นเสมือนการสื่อสารหรือส่งสารเพื่อวิงวอนขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล อันเป็นสิ่งสำคัญในการดำรงชีวิตของเกษตรกรที่พึ่งพาฝนในการเพาะปลูกและทำไร่ทำนา หากบั้งไฟพุ่งสูงขึ้นไปอย่างสง่างามไม่แตกไม่เอียงและมองเห็นได้ไกล ชาวบ้านจะรู้สึกดีใจและเชื่อว่าพญาแถนได้รับสาร และจะประทานฝนมาอย่างเหมาะสมทำให้ข้าวปลาอาหารเจริญงอม ปีนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์และผู้คนในชุมชนจะอยู่ดีมีสุข ระเบิดกลางอากาศจนเสียหายก่อนถึงจุดสูงสุดก็จะมีการตีความว่าเป็น ในยุคปัจจุบันเทศกาลบุญบั้งไฟได้กลายเป็นหนึ่งในงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ และสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยโดยเฉพาะในจังหวัดที่มีชื่อเสียงด้านการจัดงานอย่างยโสธรและกาฬสินธุ์ซึ่งในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเดินทางมาเยือนนับหมื่นคนเพื่อร่วมสัมผัสบรรยากาศของขบวนแห่บั้งไฟที่เต็มไปด้วยสีสัน ความอลังการและเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมพื้นบ้านที่หาไม่ได้จากที่ใด ขบวนแห่บั้งไฟมักได้รับการตกแต่งอย่างประณีตและวิจิตรตระการตาพร้อมการแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นเมือง เช่นการฟ้อนรำดนตรีพื้นบ้านและหมอลำซึ่งผสานกันอย่างลงตัวกับความเชื่อและพิธีกรรมดั้งเดิม ทำให้งานบุญบั้งไฟไม่ใช่เพียงแค่กิจกรรมเพื่อความบันเทิงแต่ยังเป็นการสะท้อนอัตลักษณ์ของชาวอีสานที่มีความรักในท้องถิ่น และวิถีชีวิตของตนเอง นอกจากด้านวัฒนธรรมแล้วงานบุญบั้งไฟยังมีบทบาทอย่างมากในด้านเศรษฐกิจท้องถิ่นทั้งการสร้างรายได้ให้กับชุมชนผ่านการท่องเที่ยว การจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองอาหารพื้นบ้านงานหัตถกรรม และการให้บริการต่างๆทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น และส่งผลต่อเศรษฐกิจหมุนเวียนภายในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์บั้งไฟ เทคนิคการแห่การแสดงศิลปะพื้นบ้านและการสืบทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่น เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชนและคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้รากเหง้าทางวัฒนธรรมของตนเองอย่างภาคภูมิใจ กล่าวได้ว่าบุญบั้งไฟในยุคปัจจุบันนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรมโบราณที่ยังหลงเหลืออยู่เท่านั้น แต่กลับกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการฟื้นฟูวัฒนธรรมเสริมสร้างอัตลักษณ์ สร้างความสามัคคีและพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังต่อไป บุญบั้งไฟ ไม่ใช่แค่การจุดดินปืนขึ้นฟ้า เพื่อความสนุกสนานหากแต่เป็นพิธีกรรมที่สื่อถึงความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาที่มีต่อฟ้า ฝนและเทพเจ้าที่ชาวบ้านเชื่อว่าจะช่วยให้พืชผลเจริญงอมงานบุญนี้ยังเป็นการเชื่อมโยงความเชื่อกับวิถีชีวิต สะท้อนถึงความสามัคคีและความสุขของผู้คนในชุมชนที่ต่างพร้อมใจกันมาร่วมสร้างสรรค์ขบวนแห่บั้งไฟและการแสดงต่างๆ อย่างตั้งใจหากคุณเคยมีโอกาสไปร่วมงานสักครั้ง คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังของศรัทธาและความหวัง ที่ซ่อนอยู่ในเสียงระเบิดของบั้งไฟที่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างงดงามและยิ่งใหญ่